จะมีคำถามนะคะ ถ้าจะบินไปพะเยาเราจะไปทำอะไรดี จะไปเที่ยวไปรักษาพยาบาลหรือไปทำอะไรกัน ชาวบ้านและภาคธุรกิจดูจะมีความหวังอย่างมากนะคะ กับการผลักดันสนามบินพะเยาให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นการยกระดับเมืองรองให้มาเป็นเมืองหลักทัดเทียมกับเมืองอื่นในภาคเหนือทำให้คงต้องติดตามการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ล่ะค่ะ ว่าครม.จะอนุมัติงบประมาณเพื่อนำไปสู่การศึกษาอีกครั้งหรือจะมีข้อสังเกตที่สำคัญต่อโครงการนี้อย่างไรบ้างนะคะ แต่โครงการนี้กำลังถูกตั้งคำถามอยู่พอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
พวกท่านถ้าเกิดติดตาม นโยบายของ รัฐบาลเราหลาย ๆ เรื่องนะครับหนึ่งในเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ ยกระดับเมืองรองให้เป็นเมืองหลักนะครับ ปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้เมืองรองเป็นเมืองหลักได้ ก็คือเรื่องของการคมนาคม สนามบิน เป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดองค์ประกอบหนึ่งครับ
ท่าทีของนายกทำให้เสียงกรี๊ดสนั่นเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ประกาศว่าจะยกระดับเมืองรองให้เป็นเมืองหลักและหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญก็คือสนามบิน ซึ่งจะทำให้พะเยามีโอกาสทัดเทียมกับจังหวัดอื่นๆ เพราะน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่จังหวัดของภาคเหนือตอนบนที่ยังไม่มีสนามบินเป็นของตัวเองค่ะ เพื่อนบ้านเขามีกันหมดแล้วนะคะสำหรับสนามบินอย่างตอนนี้เนี่ยค่ะในภาคเหนือนะคะดิฉันรวบรวมข้อมูลมา ถ้าจะดูสนามบินที่ใกล้เคียงกับพะเยาก็มีอยู่หลายแห่งนะคะที่น่านนครจังหวัดน่านแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายสนามบินลำปางสนามบินแพร่แล้วก็สนามบินเชียงใหม่ค่ะสำหรับตามแผนการก่อสร้างสนามบินพะเยาเนี่ยจะต้องเวนคืนที่ดินกว่า 3,000 ไร่ด้วยงบประมาณกว่า 4,400 ล้านบาทค่ะการลงทุนที่ทุ่มเม็ดเงินลงไปก็มีการคาดการณ์กันว่า 10 ปีแรกไปจนถึงปี 2577 จะมีผู้โดยสารราวๆ 7.8 หมื่นคนแล้วจะค่อยๆพัฒนาแตะระดับ 90,000 คนได้ในปี 2587 และจะไปอยู่ที่ 230,000 คนในระยะที่ 2 ก็คือช่วงปี 2587 ถึงปี 2597 และพุ่งไปที่ 300,000 กว่าคนต่อปีในปี 2597 ถึง 2607 ตัวเลขพศดูจากไกลๆนะคะ ถ้าดูจากตัวเลขแล้วก็น่าจะเป็นสนามบินเล็กเป็นเที่ยวบินเล็กล่ะค่ะที่ดูจะเหมาะสมกับสนามบินพะเยา ก็เลยทำให้หลายคนกำลังหวาดกลัวฝันร้ายที่จะเกิดขึ้นกับสนามบินเบตงว่าจะวนกลับมาเกิดกับสนามบินพะเยาหรือเปล่าสร้างไม่กี่เดือนก็ไม่มีเที่ยวบินไปลงซะแล้วล่ะค่ะดิฉันคุยเรื่องนี้กับดร.นวทัศน์ก้องสมุทรหัวหน้าศูนย์วิจัยและบริการวิชาการด้านการขนส่งทางอากาศจากภาควิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะก็พบว่ามันเทียบกันได้จริงๆระหว่างสนามบินเบตงกับสนามบินพะเยาค่ะเพราะแม้สนามบินพะเยาจะเคยมีการศึกษามาแล้วในรัฐบาลชุดก่อนนะคะแต่ ยังคงมีปมประเด็นที่ยังไม่ชัดก็คือการคิดประมาณการจำนวนผู้โดยสารเนี่ยค่ะมันอ้างอิงจากอะไร อาจจะไม่สอดคล้องกับการบินจริงๆ ตลาดที่แท้จริงหรือเปล่า และเมื่อเป็นเที่ยวบินเล็ก ราคาตั๋วมันจะแพงกว่าเที่ยวบินใหญ่ค่ะ รัฐก็ควรจะต้องคิดในประเด็นนี้ด้วย จะต้องมีระบบอุดหนุนการเดินทางทางอากาศ เพื่อให้ราคาตั๋วโดยสารมันถูกลงค่ะ สายการบินที่จะผ่านการคัดเลือกก็ควรจะต้องเสนออัตราการขอรับการอุดหนุนที่ต่ำที่สุด ใครเสนอตัวเลขต่ำสุด รัฐก็เลือกคนนั้น เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสในการเข้าถึงตั๋วโดยสารได้มากขึ้นนะคะ หรือรัฐบาลอาจจะเปลี่ยนแผนใหม่ ควรจะลองพิจารณาโมเดลในต่างประเทศที่เคยเกิดขึ้น เทียบกันได้กับพะเยาก็คือที่อินเดียค่ะ เขาพิจารณาสร้างสนามบินบนน้ำเพื่อเป็นการลดต้นทุนการเวนคืนที่ดินค่ะ
เป็นการศึกษาที่ตั้งสมมติฐาน และไม่ได้มีการสำรวจเชิงพื้นที่จริง คือการใช้หลักคณิตศาสตร์นะครับ ในการประมาณจำนวนผู้โดยสารจากจำนวนประชากร แล้วก็จำนวนผู้เยี่ยมเยือนเลยนะครับ ไม่มีการสำรวจจริงนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือกรมท่าอากาศยานไม่รู้ตัวเลขจริง ๆ ว่า demand ในพื้นที่มีเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็สร้างพูดง่ายๆคือสร้างเผื่อนะครับ ประเด็นที่3ประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับ คือในประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่คือสนามบินที่รองรับ demand ไม่เยอะเนี่ยมันมีทั่วโลกนะครับ แต่เขามีเที่ยวบินเพราะอะไร เพราะเขามีสิ่งที่เรียกว่าระบบอุดหนุนนะครับ ระบบอุดหนุนการเดินทางทางอากาศเนี่ยนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับรถไฟรถเมล์แต่แน่นอนว่าในประเทศไทยเราอาจจะรู้สึกว่าเครื่องบินไม่ได้เป็นเรื่องของทุกคนเป็นเรื่องของคนเฉพาะกลุ่ม แต่เราก็ต้องยอมรับว่าการเข้าถึงพื้นที่ทางอากาศเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจก็ดีอะไรก็การเดินทางการท่องเที่ยวก็ดีเนี่ยนะครับมันสร้าง impact สูงมาก ตัวเลขพื้นฐานเลยนะครับ ที่ทางททท.เองก็ประกาศออกมา นี่เฉพาะนักท่องเที่ยวที่เดินทางเที่ยวคนไทยที่เที่ยวในประเทศนะครับ การใช้จ่ายในพื้นที่เนี่ยใช้จ่ายประมาณ 3,500 บาท ไม่นับหมายถึงต้นทุนการเดินทางนะครับ
ค่ะ
ต่อ1ทริปเนี่ยคนไทยจะใช้เงินประมาณ 3,500 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเราตีกลับมาเป็นสูตรเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้ารัฐอุดหนุน 1,000 บาทต่อคน1คน ให้เข้าไปในพื้นที่ คนที่เข้าไปในพื้นที่นั้นเนี่ยจะจับจ่ายใช้สอยอีก3เท่า เพราะฉะนั้นนี่คือแค่คิดจากคนไทยนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้คิดจากคน visitor ที่เป็นชาวต่างประเทศ ซึ่งเม็ดเงินในการจับจ่ายใช้สอยมากกว่านั้นอยู่แล้ว ยังไม่นับกรณีขาออกที่คนในพื้นที่เองสามารถจะเดินทางมารักษาตัว สามารถจะเดินทางมาเยี่ยมญาติหรือประกอบธุรกิจนอกพื้นที่ ที่จะทำให้เขามีเวลาในการเดินทางเนี่ยสั้นลง
คุณผู้ชมคะแม้ว่าพะเยาเนี่ยจะมีศักยภาพในทางการแพทย์เป็นศูนย์กลางในการรักษาของภูมิภาคได้ เพราะว่ามีสถาบันการศึกษาที่สามารถผลิตบุคลากรด้านสาธารณสุขออกมาได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีแผนที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ มารองรับการมีสนามบิน แต่คงจะปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าความเสี่ยงที่สนามบิน 4,000 ล้านมันจะไม่คุ้มทุนมันยังมีอยู่ ก็เลยทำให้ต้องดูกันว่าแล้วจะผลักดันกันไปต่อ เพื่ออะไรได้อีก ถ้ามองในทางการเมืองคุณผู้ชมคะมีคำกล่าวว่าการสร้างสนามบินไม่ต่างจากการสร้างวีรบุรุษค่ะในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดสนามพะเยาค่ะดิฉันเอาข้อมูลมาให้ดูมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ถึง78%นะคะพรรคพลังประชารัฐกวาดไปได้ทั้ง3เขตค่ะเขตที่100เอกธรรมนัสชนะไปแบบขาดลอยเขตที่2คุณอนุรัตน์ตันบรรจงเขตที่3คุณจีรเดชศรีวิราชค่ะทั้ง3เขตพลังประชารัฐเอาชนะทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลและรวมไทยสร้างชาติไปได้แบบไม่ต้องลุ้นก็เลยทำให้ต้องกลับมาลองดูสิคะสนามบินพะเยาเนี่ยคงจะเป็นหนึ่งในโครงการใหญ่ที่อาจจะไปตอกย้ำผลงานของร้อยเอกธรรมนัสในทางการเมืองหรือเปล่า แต่เมื่อวานนี้ค่ะดิฉันเจอภาพนี้ค่ะคนใส่เสื้อมอห้อมคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณค่ะตอนนี้เนี่ยเป็นปาร์ตี้ลิสต์ของเพื่อไทยเป็นประธานวิปรัฐบาลแต่ในปี 2562 ค่ะคุณวิสุทธิ์เนี่ยคือสสของเพื่อไทยที่ชนะการเลือกตั้งในปี 2562 คุณวิสุทธิ์ก็ยังมาปรากฏตัวก็อาจจะแสดงถึงนัยยะของการไม่ยอมทิ้งสนามนี้ของพรรคเพื่อไทยด้วยหรือเปล่าดิฉันก็เลยคุยประเด็นนี้กับดร.นวทัศน์ต่อค่ะถ้าเรามองในแง่ร้ายแม้ว่าการมีสนามบินจะคือโอกาสในการพัฒนาไปสู่เรื่องอื่นๆแต่ถ้าสนามบินถูกสร้างโดยมีฐานคิดเรื่องการเมืองและขาดการออกแบบระบบที่ดีอะไรจะเกิดขึ้นค่ะ
สนามบินต้องยอมรับเป็นความสำเร็จของนักการเมืองแต่เป็นความเจ็บปวดของข้าราชการประจำ เพราะมันไม่เหมือนกับถนนไม่เหมือนกับสะพานที่สร้างแล้วได้ใช้แน่นอนเพราะทุกคนเข้าถึงได้ทุกคนมีไม่ใช่คนส่วนใหญ่มีรถหรืออย่างน้อยรถประจำทางก็วิ่งได้เลยแต่สนามบินเนี่ยคือความสำเร็จของนักการเมืองที่เป็นผู้ผลักดันณยุคนั้นแต่พอสนามบินที่มันไม่ถูกใช้เนี่ยคนที่ถูกต่อว่าไม่ใช่นักการเมืองกลายเป็นกรมท่าอากาศยานกลายเป็นหน่วยงานที่ก่อสร้างที่ถูกบนถูกกลนด่าพูดง่ายๆนะครับไปตลอดนะครับจนกว่าสนามบินนั้นจะมีการใช้งานเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่คนผลักดันไม่ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
จากการที่การลงทุนเหล่านี้ไม่ถูกใช้นะ